สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้แล้วเพื่อนไปเชียวครับโอ้ เดี๋ยวเบิ้ลละต้นนี่แม่ อ่าพระเอกนัทสุรศักดิ์ครับ
เอาไปแบตก็บอก
แบตบ่ออกมานะ เตยล่าแล้วครับพี่น้อง อันเนี้ย
นะ
อังสีตัวเนาะอังสีตัวเนาะ
โอ้ยนอนเต็มนี่มาดิหาวดิ
ดิ นอนเต็มเอี่ยม
นอนสองยกดิ
นอนหลายพดแล้ว
ก็เลยหาว
นอนหลายพด เอาข้อเขาติ
เป็นว่าเขาว่าเขา ไปไอ้เฮา
ไปตัว
ฮะ
ไปตัวเหลืออีก
มือนี้เดินทางใกล้ๆเด้
ฮะ
มือนี้เดินทางใกล้เนาะ
แมนประมาณสามสามโลหอดบ่
ไอ้เนี่ย ฮะ
สามโล ไก่พดมันไก่พดบ่ ไก่พดไก่พด พี่ปอยครับสวัสดีครับ ไปเฮ้า <laughs> มันมายังไงเจ้าล่ะ มันมาให้เจ้าตี
ก็แรงอยู่นะ
มันมาให้เจ้าเตียงหัน
มันว่าอาย
แม่นเพราะมันมาล่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่งมา ขึ้นไปหนาม่วงหมดเลยจ้า ขันไปฟังบนหนาเขียวจ้า
ไฟฮอต ไปยังไฟดับติ
เออไอ้อยู่ฟังนี่
พ่อแม่ ท่านเบิ่งอยู่กันดีครับพี่น้องครับ เพิ่นว่า ไฟดับปะนะโอ้ยลีพี่น้องครับ ไฟช็อตไฟช็อตครับ ไฟช็อตเตียงขึ้นอีกว่าช็อตจะเสียโอ้นะ ท่านเดียวกับพี่ครับ มาลำเบีย มาลำเบียพันเหลียวอยู่มาลำเบีย เก็บของแล้วมาลำเบีย มาลำเบียเก็บของแล้วมาลำเบีย โอ้ยพี่น้องครับ ไฟช็อตปะนะวะ มารับชมพู ครับ มารยาทดีเนาะ ตอนสายบัวครับเนาะ โอ้อันนี้มารยาทเริ่มบ่ดีแล้ววะ
อุ้ย
เริ่มรักเงินแล้ววะ
นี่ยังกับมารยาทดีแต่เอาไปมามารยาทเริ่มบ่ดีแล้ว
มารยาท เริ่มเริ่มบ่ดีแล้วเริ่มบ่ดีแล้ว นางเอกนางเอก เอาของไงคือมั่วเลยวะ เออมาแล้วมาแล้ว พระเอกนัทสุรศักดิ์เล่าอัน ถ่ายคอนเทนต์ดีดีพี่น้อง เอาอย่างคือเศร้าแล้ว
ไปเฮา
คือเศร้าแล้วบัดนี้เอาเขาเตยล่าติ
เนี่ยเสร็จแล้วแล้ว
เขาเตยล่าละตินี่ตาย
โอ้ย
ไอ้ก็บอกว่าเขาเตยล่าวะมาบ้า ได้ไหม สู้ๆครับ ไหวตัวนี้ ครับสู้ครับสวัสดีครับ เนี่ยเขาเตยล่าอะไรเป็นวันนี้
ไปเฮา
เตยล่า ปาดพี่น้อง ชุดใหม่พระเอกวัดศิวดลพี่ตาเนาะครับเนาะ อู้เลี้ยวเข้าไปทางในเวทีผุดแบบเป็น คุณน่ะน้องฟิล์มครับน้องฟิล์ม คุณน่ะ
เลยย่าลงมาย่า
จะเป็นหมันคักมันเนี่ยโอ้ย วาสนาเพิ่นคุณน่ะพี่ตาอันนี้พี่ตาเด้อ ตา ด้วยพี่วัดไม่แม่งฮะเนี่ย
เอ๊ะ
เอาอันนี้อหย่างเนี่ย
มันเหมือนแบบ เขามายิงกันในคอเนี่ย
บู๊ยเอามายิงกันไหนเป็น
มันอู้เออทั้งออกฮ้อนทั้ง
เป็นจริงเป็นจริงเป็นจังครับเนาะ
แตกป๊ะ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 เลย
ต้องได้ไปฉีดยงฉีดยาซะนะเว้ย
แตกแตกไปเลยจับ
พี่วัดหนูแทงพี่วัดใน TikTok
เห็นแล้ว
ว่าจะไปแชร์
อุ้ยคุณน่ะ พระเอกสร้าง พระเอกสร้างโอ้ยพี่น้องครับคุณน่ะพระเอกสร้างนี่นี่นี่ ตัวจริงเสียงสดด้วยนั่นพี่น้องครับ เทิงเทิงผุนเป็นแม่นนางเอก ปอมแปม
บ้าน
โอออมแอม
บ้านอนุรักษ์อนุรักษ์ช้าง
บ้านรักช้างพะนะกำลังใจ
บ้านอนุรักษ์
แม่สุมาลีโอ้ยอีแม่สุมาลีป้าจักบุจักหมื่นละนั่นน่ะ อันนี้ป้าน้องฟิล์มป้าโถ
สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดก่อนเปิดก่อน
สวัสดีพี่น้องครับผมโอ้ยโอ้ยแฟตบ่ออกว่าเสียดายเด้ป่ะ
สวัสดีครับอยู่กับช่องฟิล์มละลาทิพย์ลำเพลิน
สวัสดีครับผมครับ
Official นะครับผมแฟนบอกแต่ว่ากะ
นี่ แฟตบ่ออกแต่ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่อุ้ยพุ่นน่ะ
แกงคือเก่า แกงคือเก่า
ไปห้องไปห้องยังลงไปตารางสัตว์ตัว
ผู้บ่าวชุดม่วง
ท่านอยู่ใส่ดอก นาก็
รอชุดม่วงหนูมา
นาก็ม่วงเพื่อน มันมันม่วงแต่ว่ามันม่วงแต่สุดนาก็ม่วง
ขั้วผู้ไหนกันเนี่ย
ยิ้วขั้วไส้ขั้วไส้นี่ไหมเด็กนี่ไหม
ให้น้องขั้วไอ้เลยครับ
เฮ้ยต้องมั่นใจปะนันที
มัน
ไอ้ไอ้คือบ่มั่นใจอย่างของคุณน่ะผู้สาวมันยืนหาผู้สาวมันยืนหาผู้เบาไหม
เออ
นี่ จะทายพนำอิม ผู้เบาสิได้ยินพนนะวะ เพิ่นยันผู้เบาเพิ่นพ่อ เอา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 บ่ทายเพิ่นดอกพี่น้องครับบ่กล้าทายเพิ่น
โอ้ ประกาศทาย
<laughs> พ่อหลอดที่ยังเนาะพ่อหลอด โอ้พุ่นน่ะ พ่อแหลมกับพ่อพ่อแหลมพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นหยิบเปื่อยๆโอ้ผู้สาวสำหน่อยมาหาหยิบเปื่อยๆผู้สาวสำหน่อยมาหาหยิบเปื่อยๆพุ่น ฮะ
ค่อยบ่แข็งดอก
<laughs> โอ้บาปแล้วเนาะ เออ เอ้าสวัสดีครับผมอุ้ย ครับสวัสดีครับ ป้าสุดคือว่าเปลี่ยนสุดว่ามือนี่วะ คือว่าพากันเป้าว่ามือนี่ ดิอะไร เฮ้ยมาเล่นกันแสนพระเอกสร้างไงวะเฮ้ย เห็นและบ่เห็นและบ่นี่ ว้าว
แม่สุมาลีกูจักกันก็คอยอยู่
ตี เพิ่นเพิ่นหูจักกับข่อยบ่นอ
จักอยู่แต่ว่าไปกินขี้อยู่สวนหมดแล้ววะ
<laughs> บอกข่อยไปกินขี้อยู่สวน นี่บัดเอาผู้ใดเป็นไผนี่ผู้ไกล ผู้ใดสู้ใจผู้ใดบ่สู้ใจนี่
อันนี้ชู้ใจอันนี้ชู้โชค
นี่
อันนี้ชู้ใจ
สร้างว่าแต่เนาะบัด
เอื่อยมานี่ค่ะเอื่อยมานี่
นี่
เอื่อยของคู่ใจจ้า
อย่าเฝ้าไห้เบาก่อนอย่าเฝ้าไห้เบาเบา
อา
บ่ให้
เออ
มันตันดัง
เพิ่นตื่นตันดัง
เสื้อไผ่ตัวนี้แม่
แต่ว่าคันเว้าร้ายก็นี่
ตื้นตันดัง
เออ
อีหลีสิให้
ไม่มีเป็นอย่างเราสวนกัน
ให้อยู่
ไห้เฮงๆปังๆไปตลอดไป
โอ้ยคุณน่ะ
มีคนหักคนเพียงคน
โอ้ย
เบิ่งแย่งไป
เนี่ยกล้องนี้ดอกครับพี่น้องครับ ฮะ ภาพ ภาพเป็นตะย่านโพดบ่กล้าแงกกล้องไป ไอ้ผมบ่กล้าแงกกล้องไปเป็นงานติดเหลือง
ดีจัง
โอ้ยไปละพี่น้องครับ ไปแล้วละหลายโพดโซก โซเลกันครับโพด
สี่ชั่วโมงนี่ขอที่ยืนเอาเหตุการณ์เขา
เออเนาะ เฮ้ยตัวก็จะเป็นสลัด
เออมายืนเนี่ยเราก็บอก
อุ้ยพุ่นนะ
ผู้นี้จังนั้นผู้นี้นี่ผู้นี้
แม่นพุ่นน่ะ อุ้ยหมานก็หมานพ่อแหลมแห้งหมานครับพุ่นพ่อแหลม
โอ้โอ้
พ่อแหลมเอ้ยพ่อแหลมเอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อแหลม โดนกระทำชำเรา พระเจ้าเป็นเฮ็ดอย่างพ่อแหลม
เออคือได้ยกมือไหวสั้น
โอ้ยไหวตัวเนาะเป็น
คนนี้ก็ถือว่าต่ำกันบอกกันเนี่ย
บ่เป็นหยังเขาไอ้บ่ตั้งชื่อว่าจังซั่น ไม่พุ่นน่ะเขาเฮ็ดอย่างพ่อแหลม โอ้ย ถึงกับต้องไหว้ขอโทษพ่อแหลมเลยทีเดียว
หรือว่าอะไรหน้าเวทีเอาเอา
เออ อ่าพุ่นน่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึง ไม่ถึงกับต้องไหว้เอา เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงพวงมาลัยใหญ่จังเลย เออ
เกิดอะไรขึ้นทำไมพวงมาลัยเรา
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่จังเลย
ทำไม
ว่าได้กติใจเหรอเนาะ
เกือบเราไม่ได้ค่าน้ำมันตัวนี้
ได้แค่นี้แล้วก็ดีใจขอบคุณแม่สมรนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่สมรแล้วครับ ขอบคุณพี่จวนนะครับ ขอบคุณพี่จวนนะครับ อันนี้มาลัยอัน นั่งทำเอาเองนะครับเนี่ยครับ ครับเกือบไม่ได้เกือบไม่แล้วครับทำไม่เป็น
นอนทำไม่ได้เหรอฮะ
ฮะ
นอนทำไม่ได้เหรอ
รับไม่ทันครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับ อันนี้มันเร็วเกินไปนะสมองผมรับไม่ป้าโถ บ้านบ้านอนุรักษ์สร้างบ่อย่างบ้าน
บ้านรักช้าง
โอ้บ้านรักสร้างว่าอยู่ คือบ่ได้อยู่สุรินทร์
สายเอวสายเอว
ใส่เอวไปใส่เอวมากเกือบไม่นั่น
เอว
ไปสอดเส้นมักสาวใส่ยิน เกือบต้น เนี่ย ไปห้องพี่น้องห้องบัดนี้ กลับแล้วพี่น้องครับ
เมื่อนี่ปิดวงเหรอลูกพี่คือ
บ่แม่นบ่แม่นครับบ่แม่นเพิ่นหมันครับเพิ่นหมัน ครับสวัสดีโอ้โหบ่แม่นตัวนี้สวัสดีรูปตัวนี้ไหมสวัสดีรูปพี่พี่น้องครับไม่ได้สวัสดีผม
ไปไว้แล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ตัวจริงรอก็
ไปแล้วไหม
รอก็ในรูปอยู่ครับพี่น้องครับ พี่น้องอาจจะเห็นว่าตัวจริงรอก็ในรูปด้วยครับนะ
ผู้ใดนี่ก็เป็นตาหัก
เอากับนี่แหละตัวจริงเสียงสด
ตัวจริงรอกว่าอีหลีว่าตัวจริงว่าอะไรแม่
ตัวจริงเว้าได้ตลอด ตัวจริงเสียงสด คือยังงั้น เขาไปยืนไหว้ศาลพระภูมินี่แหละยังอยู่นี่เขาก็มาไหว้ เอาพี่น้องเฮ้าพอกันคลิปต่อไปกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ อุ้ยพุ่นนะแดงแล้วพี่น้อง